สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แซนโผล่ร่วมงานอาลัยแตงโม แซนโผล่อาลัยแตงโมครั้งแรก เครียด อึดอัด ถูกถามพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ แซนโผล่อาลัยแตงโมครั้งแรก สีหน้าเครียด อึดอัดถูกถาม พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ในขณะที่ปอโรเบิร์ตกระติกมาเป็นวันที่สองแล้ว เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า เป็นวันแรกที่มีการจัดพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา โดยเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที กระติก ผู้จัดการและเพื่อนสนิทของแตงโม ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แตงโมตกเรือ แต่งกายด้วยชุดขาว ร่วมงานไว้อาลัย พร้อมช่อดอกไม้ ด้วยสีหน้าเครียดปนเศร้า มาวางดอกไม้ไม่นานราว สิบห้า นาที ก็เดินทางกลับทันที จากนั้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ไฮโซปอตนุพัฒน์ เลิศทวีวิทย์ โรเบิร์ตไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ และจ๊อบนิทัศน์ กิรติสิทธิสาธร ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยแตงโม โดยไฮโซปอถือช่อดอกไม้มามอบให้แม่แตงโม ก่อนจะนั่งลงตรงหน้าของคุณแม่ จากนั้นทั้งสามคนได้เดินทางมานั่งรอที่เก้าอี้ เพื่อรอร่วมพิธีที่เริ่มขึ้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ล่าสุดวันนี้แก๊งสปีดโบ๊ท ปอโรเบิร์ต กระติกและแซน เดินทางมาร่วมงานอาลัยแตงโม วันที่สอง ซึ่งแซนมาวันนี้เป็นวันแรก ด้านผู้สื่อข่าวถามว่า วันนี้อยากจะพูดอะไรไหม แซนตอบด้วยสีหน้าเครียดว่า พูดไปก็ไม่เชื่อ จะให้ทำไง ขอเวลานิดนึง มาเจอแบบนี้อึดอัด ไม่เชื่อแล้วถามทำไม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ